สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางนะครับ มาหาปู่อยู่กู่แก้วนะครับพามารับชมตองงวดนะครับ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดที่ผ่านมานะครับผม ห้าเจ็ด ตรงๆ นะครับปูให้น้อยคู่น้อยชุดพี่น้อง ครับเขาแล้วครับผม ห้าเจ็ด ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนี้พาเดินทางมารับชมต่องวด นะครับงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมาฮอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับมื้อนี้กับพี่สาวจากเยอรมนีนะครับก็ฝากมาทำบุญน้ำปูน้ำนะครับสาธุบุญเด้อพี่สาวเด้อนะครับเพิ่นก็ฝากบ่าวเฒ่าทำบุญหลายวัด นะครับ อ่า ผมเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชม โอ้หาได้โศก ใหญ่ใส่ปีใหม่ก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะศาลาปูก็ยังท่านได้แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม เอาสาธุบุญนำ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผม ครับศาลาปูก็ยังท่านได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม หาใครอยาก ทำบุญนำปู ครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน เข้าแล้วเข้าแล้วจะส่งท้ายปี ให้ได้โชคนะครับ
เอ
อ่า โอ้ กราบนมัสการครับปู
เออ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
นะครับผมเอา
เจริญพร
ปู่
พี่สาวจากเยอรมนีฝากมาทำบุญน้ำปูเอาสาธุครับผม
โอ้สาธุ
เนาะปู
นี่
กับบอกเขามาหลายงวดก็เริ่มเขาแล้ว
เรื่องขอสองวันแล้วเนาะ
เขาสองงวดแล้วปู
แม่นเขาตรงๆอ่ะ
<laughs> ไอ้งวดเก้าหนึ่งบริมาหาปูเนาะปูเนาะ
เออเออ
เอา
เอาลาพรก่อนลาพรนิมนต์นะ
อ่ะปูเอายกมือเด้อครับผมสาธุ
อ่ะลาพรเด้อโยมเอ้ยสิ
ครับผม
มาทานของเพิ่น
ครับ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุอโนสุขังพระลังสาธุขอโชคให้มานอีกเด้อปีใหม่นี่
สาธุครับผม ครับเนาะปูเนาะ
เออ
จะได้ทำบุญน้ำปูรวมหอละข้างปูก็ยังท่านได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ แม่น
นี่ครับห้าเจ็ดตรงๆเห็นไหมครับ
แม่น
ปูให้ซีคู่เท่านั้นชุดเน้นนะครับผม เห็นไหมครับวิ่งสี่กับห้านะครับมาหาเจ็ด สามตัวมาสองตัวกลับมาแมนเลยที่ท่านผู้ชมครับมาทั้งเจ็ดมาทั้งแปดนะครับมาหาเจ็ดมาแปดหาเนาะปู
เนี่ยเอ้ยเนี่ยเอาตัววิ่งนี่แล่นใส่หาแต่เขาได้เบิดนะ
อ่า ตัววิ่งใส่เลยเนาะปูเนาะ ครับเป็นตั้งแต่ปูไข่แน่ไปอาการบ่สบายไข่แน่แล้วเนาะปูเนาะ
อืมใครเนี่ยละนะ แม่น
แต่ว่าเห็นหน้าปูก็สดใสแล้ว ครับ
เทื่อมันเอาสั่นอันใดผิดมันก็เด็กกึดแน่ละ
ครับปู
อ๋อค่ะ
ของธรรมดา
อืม
แต่ของมันแรงอ่ะเอา
ครับปูเอา
เป็นหลัก
ได้ตองหวดเลยเนาะปูเนาะ
สองงวดละ
อ่า เบิ่งที่ปูเขียนได้อพี่น้องเด้อนะครับผม
อันนี้ของสุดท้ายหลายคู่เนี่ยเอาคู่
ครับ อ่าเอานี่ท่านผู้ชมหาผู้ใดอยาก
คู่รอง
ทำบุญ นะปูเนาะ
แม่นแม่น
หอละข้างก็ยังท่านได้แล้วหอละข้างปู
หอยหัวละครั้งละ มันก็สิเข้าไปเรื่อยๆหั่นล่ะซุนี้แม่นแม่น
อ๋อ เนาะปูเนาะ สาธุเด้อพี่น้องเด้อปูว่าให้ได้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้โชค ก่อนปีใหม่หรือผู้ใดอยาก
เรื่อง มันก็ลองของเก่านั่นเลข
อ่า หรือ เอฟ ซี เนาะปูเนาะผู้ใดใจบุญนะครับผม
แม่น
หอระฆังอยากสั่งหอระฆังน้ำปูกันนี่แหละครับผม
ศรัทธาก็สร้างมากก็ ช่วยปูแน่ผู้ละเล็กละน้อยไปนั่นละ
ครับ ครับปู อ่า
เห็นได้ อืม
<laughs> เอางวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้นะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม อ่า วิ่งบนล่าง หนึ่งกับหก
แม่นให้หก
เด่นที่หนึ่งเอ้ยเด่นที่หกว่ะปู
เออแม่นจุดจุดแดงนั่นแหละตัวเด่นนะ
<laughs> จุดแดงเด่นที่หก เก้าหนึ่งหกหนึ่งหกห้าหนึ่งบ่ปู
แม่น
ครับ สี่เก้ามาแต่ใส่ปู
เอามาอยู่ในในกันละ
<laughs> สี่เก้าหกสี่สามหนึ่ง
อืม
กันเก้าหนึ่งนะครับ
แม่น
สามตัวมาสองตัวศูนย์สามเก้าเรื่องงวดนี่โอ้ปู มักยุทธามาขึ้นมาศูนย์กับหาศูนย์กับเก้าด้วยปูงวดนี่
แจกมาแหงแล้วบ่แจกน้ำ
ครับ
มันบาดมันมามามา
อืม วิ่งหนึ่งกับหก โอ้มีศูนย์อยู่ จะบอกเก้าศูนย์มาปูเก้าศูนย์สามศูนย์
เป็นได้แล้ว
ครับ
เป็นก็ได้มันเป็นได้
ผู้ใดมักกะจับใส่กันเอา
อืมจับใส่กันเอา
กับปู
จับใส่เลขผู้เขาเจ้า อะไร
อ่ะ นี่งวดเก่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้
อืม
นะครับให้เบิ่งไปนั่พี่น้อง เพราะว่าบ่หลายคูเด้สี่คูปูกับมีกันแค่สองคูเท่านั้น นี่ เห็นบ่ท่านผู้ชมเป็นตัวเน้นปูพร้อมปูเน้นให้ห้าศูนย์กับห้าเจ็ด
แม่นแม่น
<coughs> มาตัวเน้น
นี่เน้นสาม
สามตัวมาสองตัวก็มาเจ็ดกับแปด
เน้นสิบหกกับสามหนึ่งสุดนี่
ครับชุดนี้เน้นสิบหกกับสามหนึ่งบ่ปู
แม่นกลายมาก็ล่องไป
สามหนึ่งไม่ยากนี่ครับผม
เออ
<laughs>
มัน
หาหนึ่งบ่เด่นบ่ค่ะปู่
มันก็เป็นตัวร่องอยู่จังซั่นล่ะ
ตัวร่อง หาหาหนึ่ง
อืมค่ะ
ตอนนี้ไม่แห้งนี่ปูหกสี่
แม่นบ่
หกสี่มาแรง
แล้วมันติดหกนั่นแหละ
ครับผมอืม
ติดหกติดหนึ่งไป
ครับ อืม
สี่เก้ามันก็อยู่นั่นกับหกสี่นั่นแหละ
ครับปู <laughs> นี่พี่น้องปูเลยว่าหกสี่ก็เลยกันไว้สี่เก้า
เออ มาดึงเลขรถไว้แน่นะ
เอาแมนอยู่ดิปู หนึ่งนี่หนึ่งสี่กระดังนี่ปูงวดนี่ทะเบียนรถปู
แม่น แม่น
ไอ้สี่หนึ่งเก้าปู
แม่น
เอาท่านผู้ชม
สี่หนึ่งเก้าน่ะ
สี่หนึ่งเก้าทะเบียนรถปู ครับเป็นจังไดปูฝันดีบ่ไกลปีใหม่
มันบ่ทันได้ฝันเลย
ท่านฝันเนาะปู
ชุดเนี่ย
ครับ
คือเมื่อกี้นี่มันฝันเห็นยุ่งเป็นอย่างมันเป็นตาอันนั้นอยู่
ครับผม
บัดบ่ทันได้ฝัน
ครับ
มันหมายว่าที่เข้าอยู่นั่นนี่นะ
ครับผม
อืม
สอง
คู่หนึ่งนี่
ค่ะ
สองงวดแล้วเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
สองงวดติดแล้วครับงวด
สัญญาณเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งนี้
อ่า
มันเฮ็ดเต็มสูตรเลยนี่นะดึงดึงเสียเต็มสูตรออกไม่ออกอยู่นี่เข้ารถนี่ทันทีเลยนี่
<laughs> ครับผม อ่า ครับผมอืม เน้นนี่ให้เน้นอ่าหนึ่งหกกับสามหนึ่งบ่ปู
แม่นแม่น
ครับถามมามาตรงๆมาตัวเน้นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับห้าหนึ่งหกสี่สี่เก้าเก้าหนึ่ง ไอ้หาหนึ่งหกสี่สี่เก้าเป็นตัวร่องตัวกันคือเก้าหนึ่งท่านผู้ชมแค่นี้ ก็จะมีหกคู่เท่านั้น
ตัวนี้จะเพิ่งให้กลับกลับน้ำย่าน
กลับตัวด้วยได้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวเบาเท่าเขียนตัวใหญ่ๆให้กลับตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับผม
ย่านอืม จำเป็นได้ตัวนี้
ค่ะ
มา
นี่สามตัวมาสองตัวนี่ ศูนย์นี่สี่ศูนย์หาศูนย์มามาบ่ปู
ไม่
นี่มาได้ดิปู
ว่าพื้นนี่มันหาศูนย์
หาศูนย์มันบ่ปู
เขาว่าพื้นมักทางนอกว่า
ครับ
อืมค่ะ
อื
แม่
ม
นี่แหละพวก
อืม
พวกนี้
เอาเบาเท่าเขียนตัวยังไงให้ท่านผู้ชมหากพอใหญ่ไม่ใหญ่เป็นเบิ่งบ่ชัดนี่ครับพี่น้อง
ธรรมดาตัวนี้มันสิเป็นสายตรงได้นี่เลขสามตัวตรงเลยได้นี่เด้
ตัวใดปู ครับนี่บ่ปู
ธรรมดาคำเขาจับใส่นี่เขาสิ มันหานี่สิเป็นหลักร้อยห้าหนึ่งหก
นี่บ่ปู นี่บ่ปู
ไม่เห็นนะให้เฮ็ดให้ซื้อได้นี่เด้ตัวนี้เด้
ครับผม
ค่ะ
อืม
ไม่ได้เฮ็ดให้คู่ตดนี่คู่
ครับ
เต็งเลยเด้ธรรมดามัน้สิเป็นห้าหนึ่งหกกันนะ
โอ
ครับ
เลขกันนะ
ครับ
ค่ะ
คำแล่นเป็นหาศูนย์ก็ได้หาเก้าก็ได้
ครับปูอืม
หกเก้าไปไม่ได้
ครับ
เก้าหนึ่งหกสามตัวตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะปู
แม่น
ครับผม
ไอ้สามตัวละซื้อออกตรง
เอาท่านผู้ชมนะครับสามตัวตรงๆเก้าหนึ่งหกนะครับ
นี่
หนึ่งหกห้าหนึ่ง นะครับสี่เก้าหกสี่สามหนึ่งนะครับปูว่ากลับตัวด้วย ปูเน้นให้สองคู่ขึ้นหนึ่งหกกับสามหนึ่งสามหนึ่งไม่ยากที่ปู
แล้ว
โอ้
มา มาเนี่ยแหละ
<laughs> จะมานี่แหละเราปู
มันสูตรมันนี่เนาะนี่
อืม
ค่ะ
ได้ตามสูตรที่ปู
สูตรไปอย่างนั้น
กันเก้าหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นะครับผม สามตัวมาสองตัวศูนย์สามเก้า เอาท่านผู้ชมมาผู้ใดอยากร่วมนะครับหอระฆังปูท่านในแล้วได้พี่น้องแคปหน้าจอตามนี่นะครับผมผู้ใดอยากร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพนะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าหอระฆังปูก็ยังท่านในแล้ว อันนี้แคปหน้าจอเลยได้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับสายบุญเฮ้านะครับผู้เพิ่นสายบุญใจบุญ นะครับผม
ดีใจไว้รถเขาดีใจ
ดีใจไว้รถปูว่า
แม่นเขาแท้ละ
<laughs> เขาแท้ละปูว่า
อืม
อืม
ว่า แต่ว่าอย่าลืมบวกลืมคูณนะ
นะครับผม อ่าครับผม
ให้กลับ คักๆเลยตัวนี้ให้กลับแน่
นี่บอกปูตัวนี้บอกให้กลับตัวน้ำ
แม่นให้กลับมันแหละบ่
ปูยามบายมาครับเบาเท่าเขียนให้
บ่กลับตัวใดก็ให้กลับตัวเดียวนี่
ครับให้กลับตัวเดียว
แม่นบ่กลับตัวใดก็ได้ว่าเขาบ่กลับตัวใด
ครับ ให้กลับหนึ่งหกหกหนึ่งปูวา
อืมแม่นแม่นบ่
สามตัวเอาเขียนแขนรถเก้าหนึ่งมาจากนี้ได้อพี่น้องเด้อปูตัดมาจากเก้าหนึ่งหกนี่ กันไว้
มันก็อยู่ในเครือข่ายเลข
ผมพันมักนี่ที่ปู
เลขเขาเด่นเนาะว่าเด่นหกกับหนึ่ง
ครับ
เขาดึงบนนี้จากอย่างนี้แต่ตัวนี้ตัวเดียวได้นี่
ครับ ครับผม
ค่ะปู
มีแต่เก้าสี่นี่ตัวเดียวนะ
ครับ
เก้าสี่ก็กันหัวลงหัวยอด
ครับผมอื ผมมักนี่ที่ปู
เอ๊ะ
เก้าศูนย์
ได้เหือน
นะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนี่เจ็ดกับแปด
อืมแม่น แม่น
แต่ว่าบ่มานำกันดิของปูเจ็ดมาหาเจ็ดบนแปดมาแปดหาล่าง
แม่น แม่นเดี๋ยวมามันก็มาอยู่
งวดเก่า เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเทียบงวดเก่างวดใหม่เห็นว่าพี่น้อง ห้าเจ็ดตรงๆผู้ใดมักสามตัวมาสองตัว นะครับ
งวดก่อนนั้นนี่เพิ่นเบิ่งอีกงวดก่อน
เข้าสองงวดเลยได้อพี่น้องได้องวดเก่าหนึ่งกับเข้างวดเก่าหนึ่งเบาเถาบ่ได้มาพี่น้องเว้นปูไว้
งวดก่อนเลขสามตัวก็มาสองตัวคือกันนะ
ครับผม ครับ เว้นปูไว้งวดหนึ่งผ่านมางวดที่แล้วมาอยู่ครับผมลงให้ เอฟ ซี อยู่นะปูเน้นให้หาศูนย์กับหาเจ็ดปูเน้นลักหา
ให้คำพิจารณาล่ะคำว่าบ่มักน้ำมันนี่ก็พิจารณาสามตัวมาสองตัวมันก็ได้
ขันมามักในสูตรนี้
เออตัวดีก็จับใส่ลูกนะ
เอาตัวนี้หาจับใส่ตัวนี้
มาแน่นอนคิดว่า
ครับปู
ค่ะปู
อืม
อืมครับผม
ที่ตามสถิติเฮาเนาะมันก็คือว่า
ครับผม
เอามา คิดว่ามาอยู่แหละ
ปู ทานักให้นักตัวใดนี่
ใส่
นี่ในชุดนี่
มันน่า
เน้นตัวใดเอา
สิบหกแหละกับสามหนึ่งนั่นแหละอืม
สิบหก กับสามหนึ่ง
แม่นแม่น
ปูบอกแล้วท่านผู้ชมสิบหกแต่ว่าอย่าลืมกลับตัวน้ำ
แม่น
หาลอตเตอรี่หาตัวใดปูลอตเตอรี่เนี่ย
นี่แหละ
สิบหกเลย
แม่น
หาไว้เลยท่านผู้ชมเจอที่ไหนเอาให้หมด อย่าให้เหลือ ได้โชคแค่ <laughs> เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
อือ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับผมเอาเรื่อยๆเฮงๆก่อนปีใหม่นะปูเนาะ
เออ
พอได้มามาสร้างมาทำบุญน้ำปูพี่น้อง
ญาติโยมมีโชคมีลาภนะปีใหม่ก็ได้เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ฟื้นขึ้นมาได้ไหมให้เป็นยังไงก็ได้
ครับ <laughs> อ่า
ก็ได้เฮ็ดได้สร้างอีกเนี่ยปีใหม่ปีเมืองแต่คำเข้านี้เข้าเหย้าดิ
ครับ อ่าครับผม ครับปู
ค่ะปู
เข้านี้เข้าเหย้าเลยแหละ
สา
ค่ะสาธุ
สาธุครับปู
อืม
ค่ะปู
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อ